สวย เสร็จออกมาตรงนี้ก็จะเจอออฟตัวนี้เนาะ เราก็เดินขึ้นตรงนี้ เห็นเลโก้ตรงนี้ปะกระโดดกระโดดแล้วกดแล้วกดก็ได้ กดตึ้งเป็นควันขึ้นมาละ โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมีต้องไปหารหัสอีกชุดหนึ่ง อีก2ชุดสิ ไม่ใช่ชุดเดียว จุดแรกนะจะอยู่ที่ มัสโกฟ เดี๋ยวพาไปเลยแล้วกัน ถ้างั้นลงแบบรวดเร็ว ปึ๊บ อยู่ที่มัสโกฟ เราก็ไปมัสโกฟเลย โอเค พอมาถึงมัสโกฟนะ เราก็จอดตรงหน้าเกาะตรงนี้เลย แล้วก็ตามทางมา เดินตามมาเลย เราไกเดอร์ร่อนดีกว่า ใกล้หน่อย เร็วหน่อยนิดนึง แล้วก็ไต่ขึ้นมาตามทาง แล้วก็เห็นต้นไม้ตรงนี้ใช่ปะ เราก็ขึ้นไต่ขึ้นไปเลย รหัสมันจะอยู่แถวๆเนี้ย เดี๋ยวนะ เห็นละ เห็นยัง <laughs> เนี่ย รหัสจะอยู่ตรงนี้ เราก็พิมพ์เก็บไว้ก็ได้ หรือจดเก็บไว้ก็ได้คือ Big Note แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ ย้ำไว้ก่อนแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็น Big Note แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจุดต่อไปคือ Desolate Deep ก็คือเป็นถ้ำใต้น้ำเนาะ เพื่อจะไปเอารหัสชุดที่2อีกชุดหนึ่ง ไป เดี๋ยวเราไปที่